การควบคุมน้ำหนักด้วยการอดอาหารเป็นช่วงเวลาหรือ IF เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการลดน้ำหนักที่กำลังได้รับความนิยมเวลานี้ ซึ่งจะมีหลากหลายวิธีการด้วยกันค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการทำ IF ด้วยการกินข้าววันละมื้อ โดยจะอดอาหารติดต่อกันเป็นเวลา 23 ชั่วโมง แล้วกินอาหารมื้อใหญ่ 1 มื้อในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงที่เหลือหลายคนเชื่อว่าการกินข้าววันละมื้อนั้นจะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะฉะนั้นลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าวิธีการนี้มีประโยชน์และเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง โดยทั่วไปเราจะกินอาหารประมาณ 3 มื้อต่อวัน แต่ว่าในบางคนอาจจะมีการกินมากกว่านั้นค่ะ การกินอาหารบ่อยมากเกินไปก็อาจทำให้ความยืดหยุ่นในการเผาผลาญพลังงานของร่างกายลดลง รวมถึงอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้อย่างไรก็ตาม การควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีการกินข้าววันละมื้อ ก็อาจจะไม่ได้มีแต่ประโยชน์ต่อสุขภาพเสมอไปนะคะ เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรามาเริ่มดูจากผลดีต่อร่างกายเมื่อกินข้าววันละมื้อกันก่อนค่ะ การกินข้าววันละมื้อนั้นอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ การกินข้าววันละมื้ออาจสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพในผู้ที่มีสุขภาพดีหรือผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน โดยการควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีการนี้จะเกิดผลดี ถ้าหากคุณสามารถควบคุมปริมาณของอาหารที่กินใน1มื้อ ไม่ให้เกินปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายควรได้รับต่อวันได้ รวมถึงควรจะเลือกกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วน และมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นหลักค่ะ นอกจากนี้การกินข้าววันละมื้อหรือการอดอาหารเป็นช่วงๆ ก็อาจส่งผลทำให้ระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น เนื่องจากพลังงานที่ได้รับจากการกินอาหารเพียง1มื้อ น้อยกว่าพลังงานที่ได้รับจากการกินอาหาร3มื้อตามปกติ และน้อยกว่าพลังงานที่ร่างกายถูกใช้ออกไปจากการทำกิจวัตรประจำวัน การกินข้าววันละมื้ออาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ รวมถึงอาจช่วยป้องกันการเกิดภาวะดื้ออินซูลิน แต่ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่กำลังกินยารักษาโรคเบาหวาน ควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีการนี้นะคะ เพราะอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำก็เป็นได้ค่ะ การกินข้าววันละมื้ออาจส่งผลทำให้ร่างกายจำเป็นต้องเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นก็อาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายลดลง โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี นอกจากนี้ก็ยังอาจช่วยลดภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้นั่นเองค่ะ แม้ว่าการกินข้าววันละมื้ออาจจะมีผลดีต่อร่างกายอยู่บ้าง แต่ก็มีความเสี่ยงต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ โดยความเสี่ยงต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้จากการกินข้าววันละมื้อก็มีดังนี้ค่ะ อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ได้แก่ รู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนแรง วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ อารมณ์แปรปรวน สมองไม่แล่น หรือไม่มีสมาธิ ซึ่งอาการเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ เช่น การเรียน การทำงาน อาจทำให้รู้สึกหิวจนควบคุมไม่ได้ การอดอาหารเป็นเวลานานหลายชั่วโมง จะทำให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นความอยากอาหารออกมามากขึ้น แล้วอาจทำให้รู้สึกหิวมากจนไม่สามารถควบคุมปริมาณของอาหาร หรือชนิดของอาหารที่กินเข้าไปได้ เช่น คุณอาจจะเลือกกินอาหารประเภทบุฟเฟ่ที่สามารถกินได้ไม่จำกัด แต่อาจก่อให้เกิดโทษต่อสุขภาพได้มากกว่าอาหารชนิดทั่วไป อาจส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สมดุล การอดอาหารเป็นเวลาหลายชั่วโมงจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลง แต่เมื่อคุณกินอาหารเข้าไปโดยเฉพาะการกินอาหารในปริมาณมากอย่างรวดเร็วในมื้อเดียว ก็สามารถส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหันเช่นเดียวกัน และถ้าหากระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างไม่สมดุล ก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ การกินข้าววันละมื้อนั้นไม่ใช่วิธีการควบคุมอาหารที่เหมาะสมสำหรับใครอีกหลายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้สูงอายุ ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ผู้ที่ต้องกินยาพร้อมอาหาร ผู้ป่วยโรคเบาหวาน รวมถึงผู้ที่มีความผิดปกติในการกินอาหาร เพราะอาจส่งผลทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อสุขภาพได้อย่างรุนแรงกว่าคนทั่วไป หรืออาจทำให้อาการของโรคที่เป็นอยู่แย่ลงได้ แม้ว่าการกินข้าววันละมื้อจะเป็นวิธีการควบคุมน้ำหนักที่ได้ผลสำหรับใครหลายหลายคน แต่ถ้าหากทำไปนานๆ ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดภาวะทุพโภชนาการ หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้อีกมากมายทีเดียวค่ะ ดังนั้นการกินอาหารวันละประมาณ 2-3 มื้อตามปกติ โดยเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ควบคู่กันไปกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นวิธีการควบคุมน้ำหนักที่เหมาะสมมากกว่าค่ะ สำหรับผู้ที่ใส่ใจในการดูแลรักษาสุขภาพ การกินผลไม้น้ำตาลน้อยก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ภาวะสุขภาพบางอย่าง เช่นโรคเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะแม้ว่าผลไม้แทบทุกชนิดจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่บางชนิดก็มีน้ำตาลในปริมาณมาก และสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ โดยส่วนใหญ่ผลไม้น้ำตาลน้อย มักจะมีแคลอรี่ต่ำ จึงอาจช่วยในการลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผลไม้หลายชนิดก็ยังอุดมไปด้วยใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารพฤกษเคมีต่างๆ ที่จะมีสรรพคุณในการบำรุงสุขภาพ นอกจากนี้ผลไม้ไม่ค่อยจะมีไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอล หรือโซเดียม ที่อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพ ถ้าหากรับประทานในปริมาณมากด้วยเช่นเดียวกัน ผลไม้น้ำตาลน้อยหลายชนิด เราสามารถหามากินได้ง่ายๆนะคะ เช่น ฝรั่งที่ 1 ผลจะมีน้ำตาลประมาณ 4.9 กรัม คาร์โบไฮเดรต 7.9 กรัม ใยอาหาร 3 กรัม อีกทั้งยังประกอบไปด้วยสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ในการบำรุงสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี โพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ฝรั่งยังหาได้ง่าย กินได้ง่าย โดยไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกค่ะ ส้มผลขนาดกลาง 1 ผลจะมีน้ำตาลประมาณ 8 กรัม คาร์โบไฮเดรต 10.1 กรัม และใยอาหาร 1.3 กรัม ถือเป็นผลไม้น้ำตาลน้อยอีกชนิดหนึ่งที่สามารถหาได้ง่ายใกล้ๆตัว นอกจากนี้ก็ยังเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง โดยการกินส้ม 1 ลูกนั้นจะให้วิตามินซีในปริมาณเกือบเท่ากับที่ร่างกายต้องการใน 1 วันเลยทีเดียวค่ะ ส้มโอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีทีเดียวสำหรับคนที่มองหาผลไม้น้ำตาลน้อย โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ต้องการกินผลไม้ แต่กังวลเรื่องปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายจะได้รับ เนื่องจากส้มโอครึ่งผลจะมีปริมาณน้ำตาลเพียงแค่ประมาณ 8.5 ถึง 10.6 กรัมเท่านั้น อีกทั้งยังให้คาร์โบไฮเดรต 13 กรัม และใยอาหารอีก 2 กรัมด้วยค่ะ แตงโมผลไม้ที่มีรสชาติหวานชื่นใจ อาจทำให้หลายคนไม่เชื่อว่าจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย แตงโม 1 ถ้วยจะมีน้ำตาลประมาณ 9.5 กรัม มีคาร์โบไฮเดรต 11.6 กรัม และมีใยอาหารอีกเล็กน้อย นอกจากนี้ก็ยังอุดมไปด้วยอิเล็กโทรไลต์ที่สามารถเติมพลังงานให้แก่ร่างกายได้ด้วยค่ะ อะโวคาโด หลายคนอาจไม่ทราบนะคะว่าอะโวคาโดถือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง และเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำโดยอะโวคาโดดิบ 1 ผลจะมีน้ำตาลเพียงแค่ประมาณ 1 กรัม นอกจากนี้ก็ยังประกอบไปด้วยไขมันดี และมีใยอาหารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้น อะโวคาโดจึงมักจะเป็นส่วนประกอบสำคัญในเมนูเพื่อสุขภาพอยู่บ่อยครั้งค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ หรือราสเบอรี่ เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ มีใยอาหารสูง และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโดยราสเบอรี่ 1 ถ้วยจะมีน้ำตาลประมาณ 5 กรัม และสตรอเบอรี่ 1 ถ้วยจะมีน้ำตาลประมาณ 7 กรัมค่ะ กีวีเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำ โดย 1 ผลจะมีน้ำตาลประมาณ 6.2 กรัม คาร์โบไฮเดรต 10.1 กรัม ใยอาหาร 2.1 กรัม ให้พลังงาน 48 แคลอรี่ นอกจากนี้อุดมไปด้วยวิตามินซีและโพแทสเซียม จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่แพ้ผลไม้ชนิดอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากการเลือกกินผลไม้น้ำตาลน้อยแล้ว ก็ยังมีเคล็ดลับในการกินผลไม้ให้เราได้รับประโยชน์จากผลไม้อย่างเต็มที่ และไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรค หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาดังนี้ค่ะ ผลไม้บางชนิดถึงแม้จะมีปริมาณน้ำตาลน้อยแต่ก็มีขนาดใหญ่ เช่นแตงโม ซึ่งปริมาณที่แนะนำในการกินแตงโมก็คือ 1 ถ้วย ถ้าหากว่ากินเกินกว่านั้น ร่างกายก็อาจได้รับน้ำตาลมากเกินไปค่ะ ควรกินผลไม้สดมากกว่าผลไม้ที่ผ่านการแปรรูป อย่างน้ำผลไม้ ผลไม้อบแห้ง หรือผลไม้ดอง เพราะการแปรรูปอาจมีการเติมน้ำตาล รวมถึงสารอื่นๆที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพลงไป และผลไม้สดจะมีใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่ผลไม้แปรรูปมักไม่มีค่ะ หลีกเลี่ยงการกินผลไม้สดร่วมกับเครื่องปรุง หรือเครื่องจิ้มต่างๆ เช่นพริกเกลือ น้ำปลาหวาน เพราะจะไม่สามารถควบคุมปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายได้รับได้อย่างเหมาะสม ในผู้ป่วยโรคเบาหวาน นอกจากการเลือกกินผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยแล้ว ก็ควรต้องเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูงด้วยนะคะ เพราะว่าผลไม้ที่มีใยอาหารสูงนั้นจะย่อยได้ช้า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่กินเสร็จค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ